เพราะสังคมเนี่ยต้องการฮีโร่นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องการผู้ร้ายมากกว่า จัสติน ครูประจำชั้นของเด็กนะคะ ที่หายไป เธอเนี่ยก็กลายเป็นจำเลยสังคม ถูกพักงาน ถูกสังคมต่อว่าและรังเกียจ โดยไม่ตั้งคำถามค่ะ กลายเป็นคนผิด ทั้งที่เธอเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ เอาแบบที่เราชินและชอบเลยนะคะ เราเรียกกรณีคล้ายๆแบบนี้ว่าทัวร์ลงนั่นเอง ในหลายเหตุการณ์นะคะ เราชื่นชอบฮีโร่ เราก็จะมีความสุขที่ได้เยินยอ แต่เอาเข้าจริงนะคะ หลายคนเนี่ยมีความสุขกว่าที่ได้ถ่มถุยคนอื่น โดยไม่ต้องหาเหตุผลอะไรทั้งสิ้นค่ะ ประมาณว่าถ้าแค่ไม่ถูกใจ แกก็สามารถกลายเป็นวายร้าย ให้ฉันถ่มถุยด่าได้ตามความสบายอารมณ์นั่นเอง เพราะคุณก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าไม่กี่วินาที ไม่กี่นาทีที่คุณพิมพ์มันอาจจะทำร้ายและสร้างแผลใจให้กับคนที่บริสุทธิ์ ในกรณีที่เขาไม่ผิดขนาดไหน